แม้ว่าฐานะของปอล ป็อกบาจะได้ทำการเปิดตัวกับ อาร์ เอส โมนาโกไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับแต่ทว่าจากเวลานั้นจนถึงณปัจจุบันดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนรายนี้ครับยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับต้นสังกัดเลยแม้แต่เกมเดียวแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะปัญหาเรื่องความฟิตหลังจากที่เขาห่างสนามไปนานถึงสิบแปดเดือนแต่ล่าสุดครับสื่อจากประเทศสเปนก็ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าการจะได้เห็นป็อกบาลงสนามนั้นอาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกครั้งเพราะเนื่องจากตัวเขามีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองแหละครับ โดยสื่อที่ได้มาเปิดเผยข่าวนี้ครับก็คือสื่อดังจากสเปนอย่างคารูเซลเดปอร์ติโวที่ได้ออกมารายงานว่ากำหนดในการคืนสนามของปอล ป็อกบาต้องเลื่อนออกไปเพราะเขานั้นเจ็บเพิ่มเติมโดยที่มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสเชื้อสายกีนีวัยสามสิบสองปีรายนี้ครับเจ้าตัวเพิ่งจะพ้นโทษแบนยาวสิบแปดเดือนกลับมาเซ็นสัญญากับโมนาโกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เองและก่อนหน้านี้ครับก็ถูกคาดหมายกันว่าตัวเขานั้นจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้อย่างไรก็ตามณปัจจุบันทุกอย่างดูจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะครับเพราะดูเหมือนว่ากำหนดการในการ comeback ของป็อกบาจำเป็นที่จะต้องเลื่อนออกไปนานกว่าเดิมหลังเขาครับมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมในระหว่างเรียกความฟิต โดยแท้จริงแล้วครับหากย้อนกลับไปป็อกบานั้นเขาลงซ้อมเรียกความฟิตแบบส่วนตัวนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับโมนาโกแล้วแต่ทว่าอาการบาดเจ็บล่าสุดของเจ้าตัวมันทำให้เหล่าบรรดาทีมแพทย์ของสโมสรต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะเนื่องจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้มันยังไม่ถูกยืนยันและแน่ใจว่าพอป็อกบาจะสามารถกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่แต่อย่างน้อยในข่าวร้ายมันก็เหมือนจะมีข่าวดีอยู่บ้างครับเพราะเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนั้นมันไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักโดยสำหรับพอป็อกบาครับเขาได้กลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์และเซ็นสัญญากับโมนาโกแบบไร้ค่าตัวเป็นเวลาสองฤดูกาลหลังจากที่เขาครับได้รับไฟเขียวให้กลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมหลังจากที่พ้นโทษแบนในเรื่องการใช้สารกระตุ้นนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ